สวัสดีครับซุมื้อกับพ้อกับรายการภาษาไทยถิ่นอีสาน ซึ่งผมธีระพงษ์โสดาศรี อดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์สิมาเว้ามานำเสนอภาษาไทยถิ่นอีสานให้ท่านได้ฟังกันครับ มื้อนี้เสนอคำว่า นายฮ้อยครับ ลองว่าดูครับ นายฮ้อย คำว่านายฮ้อยนี่ครับ ในภาษาอีสานกะสิออกเสียงว่านายฮ้อยนี่แหละครับบ่แม่นนายร้อยตรีนายร้อยโทหรือว่านายร้อยเอก หรือว่า ยศทางทหารยศทางตำรวจแต่อย่างใดครับ คำว่านายฮ้อยในภาษาอีสานมีสองความหมายครับ ความหมายที่หนึ่งเป็นคำนามออกเสียงว่านายฮ้อยคือกันครับ ก็หมายถึงพ่อค้า เช่น นายฮ้อยงัวนายฮ้อยควายนายฮ้อยช้างนายฮ้อยหมูนี่นะครับคือพ่อค้าครับสมัยแต่กี้แต่ก่อนนี่ครับชาวอีสานสิเอางัวเอาควายเอาช้างเอาม้าไปขายอยู่กรุงเทพกรุงไทยนี่นะครับก็สิต้องร่วมกลุ่มกันไปหลายๆคนครับ เป็นร้อยคนพุ่นละครับเพื่อที่สิป้องกันภัยอันตรายที่สิเกิดขึ้นระหว่างทางครับย้อนว่าสมัยแต่กี้แต่ก่อนน่ะมันก็มีโจรผู้ร้ายอ้ายขโมยหลายการเดินทางก็ยากลำบากไข่ปลาก็ชุกชุมอีหยังประมาณนั้นนะครับต้องพูนครับอ้อมไปทางวัดตะแบกทางเทพสถิตพุ่นน่ะทางชัยภูมิไปลงชัยบาดาลพุ่นเด้คันสิไปทางเนี่ยดงพญาไฟดงพญาเย็นนี่มันก็โอ้ยากลำบากทางเป็นเขาเป็นห้วยครับฉะนั้นนายฮ้อยสิต้องมีความชำนาญสิมีความคงกระพันสิต้องป้องกันมนต์ดำอีหยังต่างๆได้ทุกวิถีทางเลยนะครับนายฮ้อยครับเป็นพ่อค้าครับความหมายที่สอง ของนายฮ้อยเป็นคำนามออกเสียงว่านายฮ้อยคือกันครับหมายถึงหัวหน้าครับเนี่ยหัวหน้าครับ หัวหน้าก็เอิ้นว่านายฮ้อยนะครับนายฮ้อยเคนนายฮ้อยนั่นนายฮ้อยนี่ก็แล้วแต่ละนะครับ สรุปคำว่านายฮ้อยในภาษาอีสานเนี่ยออกเสียงว่านายฮ้อยครับมีสองความหมายครับความหมายแรกก็หมายถึงพ่อค้าเช่นนายง่อยนายฮ้อยงัวนายฮ้อยควายหรือว่าความหมายที่สองก็ออกเสียงว่านายฮ้อยคือกันเป็นคำนามหมายถึงหัวหน้าครับพ้อกันใหม่กับรายการภาษาไทยถิ่นอีสานและผมธีระพงษ์โสดาศรีในมื้อต่อไป สำหรับมื้อนี้ สำบายดีครับ